สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพาดวงชะตา ของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดในราศีเมษเนี่ยนะครับ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม นะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวราหูย้ายจากราศีเมถุนเข้าสู่ราศีพฤษภ ส่งผลให้ราศีต่างๆมีการเปลี่ยนแปลงนี่นะครับ รวมทั้ง ราศีเมษด้วย และในเดือนตุลาคม นะครับ ก็มีดวงดาวต่างๆ เคลื่อนย้ายตำแหน่งเปลี่ยนแปลง นะครับ ตำแหน่ง วันที่เก้า นะครับ วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวอังคารย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีน ได้ตำแหน่งเป็นจุลจักร วันที่ สิบ ตุลาดาวพุธย้ายเข้าราศีกัน เป็นตำแหน่งเกษตราธิบดี ได้ตำแหน่งมหาอุด วันที่ สิบเจ็ด ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีตุลได้ตำแหน่งที่เป็นนิจ วันที่ ยี่สิบสี่ ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีกันได้ตำแหน่งที่เป็นนิจเช่นกัน และดาวที่ มีการเดินหน้าปกติแล้วนะครับ หลังจากที่พักไปนานเนี่ยนะครับ ก็คือดาวเสาร์กับดาวพฤหัส นะครับ เดินหน้าปกติในราศีธนู โดยเฉพาะดาวพฤหัสนะครับ เดินหน้าปกติในราศีธนูให้คุณในตำแหน่งเกษตร ซึ่งจะส่งผลให้ ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ในด้านต่างๆเป็นยังไง เรามาดูที่ด้านแรกนะครับ ด้านแรกก็คือลักษณะนิสัยตัวตน นะครับ ทั่วไปของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ดาวอังคารเดินถอยหลังไปอยู่ในราศีมีน ในเรือนของดาวพฤหัส ซึ่งดาวอังคารที่อยู่ในตำแหน่งนี้ จะไม่แสดงความร้อนรนนะครับ ไม่มีความหุนหันพลันแล่นเหมือนกับอยู่ในราศีอื่นๆ จะส่งผลให้คนที่เกิดในราศีเมษในช่วงนี้ จะเป็นคนที่สงบเสงี่ยมเกียมเนื้อเกียมตัว ชอบเก็บเนื้อเก็บตัวนะครับ เป็นคนที่มีโรคส่วนตัวสูง ขี้รำคาญ คือไม่ชอบอยู่กับคนหมู่มากสักเท่าไหร่นะครับ เห็นคนเยอะก็พยายามหลีกหนีออกมานะครับ ชอบทำงานอยู่เบื้องหลัง เป็นนักวางแผนเป็นที่ปรึกษานะครับ และชาวราศีเมษในช่วงนี้ท่านจะมีจังหวะที่จะฉกฉวยโอกาสมองหาโอกาสนะครับ แล้วก็มีเล่ห์เหลี่ยมที่แพรวพราวมากเลย นะครับ เป็นเล่ห์เหลี่ยมที่แพรวพราวไปสุขุมเพื่อจะได้มาซึ่งเป้าหมายและความสำเร็จของท่าน แต่ท่านต้องระวังนะครับ ถ้าท่านอยู่ในตำแหน่งที่หรือหน้าที่ที่มันผิดที่ผิดทางไปนี่นะครับ มันจะทำให้เกิด ศัตรูขึ้นมา มีคนคอยครหา มีคนคอยนินทา มีคนคอยปองร้าย มีคนคอยปิดบัง ซึ่งอาจจะทำให้ท่านนะครับ เสียทรัพย์สินหรือมีอุปสรรคขึ้นมานะครับ ในการทำงาน และในช่วงนี้ท่านจะรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างนะ ที่ท่านได้รับรู้ ได้รับฟัง ได้เห็นมา แต่มันไม่สามารถที่จะพูดออกไปได้ คือมันเป็นความลับที่เปิดเผยไม่ได้ นะครับ เป็นความลับที่ไม่สามารถเปิดเผยออกไปได้ นะครับ เป็นคนที่มักจะทำให้ตัวเองเสียหายหรือพัง เพราะตนเอง เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเสียหายมันพังในช่วงนี้ การงานที่เสียหายการงานที่พังเรื่องที่เสียหายเรื่องที่พังขึ้นมานี่นะครับ ส่วนใหญ่ ท่านอย่าไปโทษคนอื่นเลย ในเดือนตุลาคมนี้นี่นะครับ ถ้ามันพังมันเสียหายขึ้นมาเนี่ยนะครับ เพราะท่านเอง เพราะท่านมีความลังเล ไม่กล้าตัดสินใจให้เด็ดขาดนี่นะครับ ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมา ทำให้การงานของท่านอาจจะพังได้ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องกล้าที่จะคิดกล้าที่จะตัดสินใจให้มันเด็ดขาดไปนะครับ และผู้ที่เกิดในราศีเมษในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปไหนขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ ให้ท่านระมัดระวังมีสตินะครับอยู่เสมอ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เพราะฉะนั้นการที่จะป้องกันอุบัติเหตุได้ก็คือท่านต้องมีสติในทุกๆเรื่องนะครับ อันนี้คือด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง นะครับ ดวงการเงิน ของชาวราศีเมษนะครับ เรื่องการเงินของชาวราศีเมษเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากวันที่สิบนะครับ ดาวราหูย้ายจากราศีเมถุนในภพสหัชชะเข้าสู่ภพกดุมภะในราศีพฤษภ ซึ่งดาวราหูปกติแล้วนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนราพะของชาวราศีเมษ ย้ายเข้ามาอยู่ในภพกดุมภะในราศีพฤษภที่เป็นธาตุดิน จะส่งผลให้การเงินของเจ้าชะตาเนี่ยนะครับ ได้เงินได้ทอง ประสบความสำเร็จในด้านการเงิน มีเกณฑ์ถูกรางวัล ได้ลาภจากเพื่อนฝูงมิตรสหายนี่นะครับ มีโอกาสได้ลงทุนในโครงการใหม่ๆ ในโปรเจกต์ใหม่ๆ ในผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ในสิ่งที่แปลกๆ หรือสิ่งที่เรียกว่านวัตกรรม หรือผู้ที่เกิดในราศีเมษเนี่ยนะครับ ถ้าท่านเป็นนักลงทุนแล้วลงทุนในนวัตกรรมในหุ้นที่เป็นเกี่ยวกับนวัตกรรมนี่ มันจะทำให้ท่านได้กำไรมหาศาลจากการลงทุนนั้น นะครับ เพราะว่าดวงการเงินในช่วงเดือนตุลานี้นะครับ คือตั้งแต่ดาวราหูย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนี่ ทำให้เรื่องการเงินของชาวราศีเมษเนี่ยนะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ ท่านก็ต้องระวัง อย่าไปมัวเมาในสิ่งเหล่านั้นมากเกินไป ถ้าหลงมัวเมามากเกินไปเนี่ยนะครับ มันจะนำไปสู่สิ่งที่ไม่ถูกต้อง คือผิดทำนองคองธรรมหรือผิดกฎหมายได้นะครับ จากที่ท่านจะได้เงินได้ทองก็กลับเป็นการเสียเงินเสียทองนี่นะครับ อันนี้คือด้านที่สองในด้าน การเงินนะครับของชาวราศีเมษ ด้านที่สามนะครับ ด้านที่สาม ดวงการงาน การงานของชาวราศีเมษนะครับ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในภพกัมมะภพการงานนี่นะครับ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ไปสถิตในราศีธนู ซึ่งในเดือนตุลาคมนี่นะครับ ดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดีเดินหน้าปกติในราศีธนู โดยเฉพาะดาวพฤหัสบดีนี่นะครับ เดินหน้าปกติ เป็นเกษตรให้คุณในตำแหน่งที่เป็นเกษตร กัมมะจรไปภพสุภะและมีดาวเกตหรือดาวเนปจูนเนี่ยนะครับอยู่ในภพกัมมะจะส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนที่คิดแปลกๆใหม่ๆ หรือชอบสนใจกับไสยศาสตร์นะครับท่านจะรู้สึกว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้ท่านจะสนใจในเรื่องไสยศาสตร์ความลี้ลับต่างๆ ภูตผีปีศาจหรือการทำนายฝันการทำนายทายทักต่างๆนี่นะครับ และ ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้ที่สนับสนุนเขาจะให้ความสนใจไว้ใจให้ทำงานที่สูงขึ้นมีระดับขึ้นนะครับ ได้งานที่มียศมีเกียรติอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการต่างๆหรือท่านมีเกณฑ์นะครับที่ท่านทำงานสำเร็จแล้วงานตัวนี้จะทำให้ท่านได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเดือนนี้ท่านเหมาะอย่างยิ่งนะครับที่จะ เป็นผู้จัดการเป็นหัวหน้างานเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นผู้ในการสำนักต่างๆนะครับในเรื่องของการงานในเดือนนี้ ถือว่ามีคนคอยอุปถัมภ์ในด้านการงานมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์มีคนคอยอุปถัมภ์นี่นะครับจะทำให้ผู้เกิดในราศีเมษช่วงนี้ท่านจะไม่ตกงานนะในเดือนตุลาคมนี้ท่านจะไม่ตกงานหรือคนที่ยังไม่มีงานก็จะได้งานเพราะผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำ นะครับอันนี้คือในด้านที่สามการงานของชาวราศีเมษ ด้านที่สี่นะครับความรัก ดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีเมษนะครับในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปอยู่ในภพอริในราศีกันในตำแหน่งที่เป็นนิจและดาวอาทิตย์มาสถิตในภพปัตตนิในตำแหน่งที่เป็นนิจเช่นกันจะส่งผลให้เจ้าชะตาในเรื่องของความรักมักจะมีความยุ่งยากหรือความรักมักจะมานำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับท่านนี่นะครับหรือต้องเผชิญปัญหา อุปสรรคคู่ครองคนรักกลายมาเป็นคู่แข่งคู่ขัดแย้ง นะครับซึ่งเรามาดูคนมีคู่คนมีครอบครัวนี่นะครับคนมีคู่ครอง คู่รักคนรักอาจจะกลายมาเป็นคู่แข่งคู่ขัดแย้งทางการงานทางธุรกิจ หรือไม่ค่อยลงรอยกับคู่ครองคนรักสักเท่าไหร่นี่นะครับพูดกันไม่ถึงคำสองคำก็ทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วเพราะฉะนั้น ท่านไม่ท่านที่มีคู่ครองเนี่ยนะครับไม่ควรที่จะทำธุรกิจร่วมกัน หรือถ้าท่านทำร่วมกันแล้ว ก็ปล่อยให้คู่ครองคนรักเขาบริหารงานทำงานไปก่อนเพื่อจะลดความขัดแย้งนั้นลงนะครับส่วนคนโสดเรื่องความรักนะครับอาจจะมีความยุ่งยากมีปัญหามีอุปสรรค หรือ บางทีการแต่งงาน หรือท่านมีโอกาสได้แต่งคนโสดคบกันแล้วได้แต่งงานเนี่ยนะครับการแต่งงานนั้นอาจจะ เกิดจากการที่ท่านถูกบีบบังคับให้แต่งงานหรือเจ้าชะตาหรือท่านเนี่ยนะครับได้พบความรักแล้ว อยู่กินกันแบบลับๆหรือคู่ครองเนื้อคู่อาจจะบีบบังคับให้ท่านแต่งงานหรือท่านทำไปเพราะว่าสงสารเขา เพราะคนรักของท่านนี่นะครับ เขามีฐานะที่ต่ำกว่าท่านทางสังคมทางเศรษฐกิจการเงินนี่ต่ำกว่าท่านทำให้ท่านรู้สึกสงสารอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยยอมตกลงปรงใจแต่งงานกับเขาอันนี้คือดวงความรักของชาวราศีเมษพูดมาทั้งหมดทั้งมวล นะครับคือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดในราศีเมษในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยนะครับจะเป็นประมาณนี้โดยรวมโดยทั่วไป ซึ่งนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ในการทำคลิปครั้งต่อไปขอให้ชาวราศีเมษ ตลอดเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จงมีความสุขเฮงเฮงรวยรวยตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ